พระเจ้ากูเล่นนายกมัดเปล่าเลยแต่น้อยบอลก็เปลี่ยดี อ๋อนู่นโดดกูว่าคนเหลืองนะ คุยตอบปลอบเราไม่เลยล็อกกูเลย ล็อกไม่กล้าตามนะตบตอบเลย ก็ตัวนายก แล้วแรงขึ้นใจนกกูนี่ นายกแค่โกรธนะอันโกรธเพื่อนนายกแรงดีตายเลยว่ากำประกาศไม่กูกว้างกันใจรู้กว้าง ซอยเจ้ามาในแก้วนั่งจ้า สวัสดีครับ ผมดีใจกับที่พี่น้องได้ไว้วางใจผมนายกโดด เข้ามาดูแลพี่น้อง ในควายในพื้นที่ นายกยังมันหัวยักน้ำ นี่ นายกโดดรองนายกต้องเจอหลังชาติ จริงเลขานินเนาะเลขานินโอ้กูมองตั้งบอลเลย อันนี้เลขามัมค่อยคนเลขามัม เลขามัมโอ้ ร้อยเป็นผู้บริหารแต่นี้ลูกกูก็ได้ช่วยเหลือกัน รองชวงรองเบต้า เลขามัม ที่ปรึกษา เปลียว ไอ้ เลขาที่ปรึกษาเปลียว นายกโดดไอ้ผู้บนกับลุงนัดรับนั่ง มาแสดงคืนนี้ จริงไม่ใจอยู่แล้วใช้ได้นอนคุยรับสักทีเดี๋ยวคืน ปันโอ้แม่เต้ายกขึ้นปนกวีด เปิดบูจักไกเลยแกดังปรีดปรีดปรีด คอยแม่เต้ากูพอวีดตายห้องแล้ว ซอยของแกเครียดนี่แกยิกตั้งคืน ยกขึ้นยุ่นมากปลาไอ้ปลากระเป๋าปลาเลยเจอกันที่ตายเลยนกวีดของคนแกมากปีนนี่เนี่ยนกวีด พอได้ไม่นานก็อุดเต็ม ของเด็กวัยรุ่นดังปรีดปรีดของแกดังกลิ้วกลิ้ว กลิ้วกลิ้ว พันโอ ไปปวดแม่เต้ามึงโอ้แกเป่า แม่เต้ากวนเปล่าแรกกล้องที่แดงยังไม่เอา ไม่เอาเลยที่แดงอย่ามากล้องแกนี่ เจอหมูแกเจอในเนื้อข้าวเรื่องนี้ หมูน้องปวดจอแกไม่กิน แกงปลาแดงแกตีชาติแต่ว่าหม้อนึงปวดเต้าหนังกินกับเราเนี่ยดูนี่ ซอยแกไม่เอานี่ ไม่เอาเลยไม่เอาเลยแต่จริงไม่รู้ใจแกเกลียดอกกันแม่เต้ากวน นี่กล้องแดงๆเปล่าเจอลูกแตงจีนมันว่ารัดเอ็นน่ะเนื้อป้าตึงแดงแปลก็อยู่ในเคยชาติไป15 บาท แล้วไปเจอไม้มา7 บาทเกี้ยวแป้งๆกันหนังกินชาติให้ดู แต่งอน แปลกแม่เต้ามึง กินแล้วดุนข้าวบานดุนแดงกันหลาดยางมาแล้ว ลงทุนเลยแกไม่เอาของแดง พอเต้าเดินไปวัดอิวจันเดินต้นแดงแกไม่เดินแกขึ้นแต่เรื่อง ที่ปลอมาน้ำตายจุนแม่เต้าใจแหละลบซอยที่ปลอกันแดงอ๋อ ตัวที่ปลอกันเรื่องมันได้นอนอยู่แล้วแล้ว นี่ ออกรอคู่กันแดงงั้นควายก็แล้วไม่เอาแล้ว นี่ ชอบมีไตไปไตว่าใจอ๋อ ติดข้าวมันโอ้ มวยไต บอจะปนนัน ไอ้เหนื่อยแล้วแม่เต้ากูกับปลากับแกสัตว์คนเราทำกับพระบาปมันจะบาปหรือไม่ บัวดอยหันต่อติ้น วัด โคกตอนอ๋อ วัดโคกตอนต่อติ้น ห้าเบียร์เพื่อจะ ซื้อลูกหมูมาเลี้ยงกันในวัดเดี๋ยวปลาเลี้ยงหมูอ๋อปลาเลี้ยงหมูไม่ใช่ว่าชาวบ้านเลี้ยงเลยโบ ปลาเลี้ยงหมูมันหมูไม่ดื้อไอ้บ้า ไม่ดื้อเปลือไม่เห็นก็ว่าหมูปลาจ้องผู้เจือกวาง อ้าว ไม่ไปกินยางก็ โย่แต่เปรตนี่เป็น นี่ แต่ใจแม่ตามได้สนุกปลาปลาตมาดนะปลาแกนี่แกชวดนั่นแกชวดไม่สาถึงแกดีแม่เต้าแกฮะว่าปลาตื้อตักสิ้นแกชวดเอาเลย แกชวดปลือแต่ตื้อตักสิ้นแกชวดไม่จัดนะแกไม่ควัน แกว่าปลาผู้มีปลาปากเจ้าเสื้อแดงไหวดีแล้วแม่เต้าแกจัด ตายงมหมดเรื่องตื้อเสื้อแดงกูขวางไม่ปักเยอะแม่เต้าเอา ผมจำที่ร่างแม่เต้ามึงโอ้ บากันนุกไอ้ไต ยกขึ้นแต่ยักยกกลางดึกลูกหลานเอ้ย สู้ไม่สู้ลูก สู้ไม่ลูกสู้ไหมลูกหลานเอ้ย ฮันโอ้คือนั่นคุณตก แม่ตาว่าโจ้ไม่โจ้ ว่ายังอุ้งเลยไหมล่ะยังอุ้งก็เหลือนไปโจ้ละ ก้อยว่าลุงเจ้า ก้อยแม่เต้าไปยืนโจ้น้ำยก ตานมันลูกแมวปลัดกรอง เดี๋ยวตำบาปไม่ได้นอนนี่ ไม่ได้นอนโอ้ไม่ได้นอนเลยยังบายไตนุกกันบันสู้แม่เต้ากูตื้อเลือกเอ็ดไม่ใช่ตื้อเล่นๆตื้องอจริงกัน แต่มึงมาไปประตวงมั้งไม่ลั่นแม่เต้าอย่างไรวะ เฮ้ยมารักชาติไหมรักนะเนี่ย ก็ไปกันเป็นล้านเลยแต่นี่ก็ไปกันเตียนมึงไม่ไปอย่างไรกูอยู่หลักตัดยางบุประตวงมันเลยว่า ซอยก็ไปประตวงกันไหมไปยิกตักจิ้นอยู่ ตั้งกูเรื่องไรกูยิงลักเพอยิงลักร้อยยิงลักตัดยางเพอ ลักกูตัดทุกวันเนี่ยไปเลยที่มองรุ่นแล้วกี่ยัง เห็นไหมกายกายกับเวียนแม่เลยพูดเจอกี่ยังไปอยู่หนูเป็น อีไตโห้งแล้วนี่กู ปั๊บนี่คนนั้นไม่เคยได้รวยแหม นี่ไม่รวยปึ๊ดเลยหลักตัดยางเปื่อนรวยยางอีตายแล้วไม่ได้ใกล้ อันโอ้ เห็นลำบากลำบากตีใกล้ก้อยนุ่งตีมองรุนแรงกูต้องแก้ใกล้พอเขาออกก้าวทีวีว่าผู้ประท้วงกลับบ้านแล้วกูแก้ใกล้ก่อน ซอยยกได้กี่อย่างนั้นมันอ้อมมันมิ่นขึ้นหรอก ยกกี่อย่างยกเปลือก แล้วบอกว่าก้องเองกูยังในสักตอนนึงละ กินไม่ดีจริงโอ้เดี๋ยวเมียทำร้อยเมียมึงนี่เขาทำงานของเขานั่นแหละ ห่านร้อยตีตำอ๋อห่านเมียกูไปนั่นตำยอดถ้าตำยอดได้มาก็ได้เดินได้ตังค์แล้วใกล้ประกันเนอะมันปลูกประวัน ตำยอดเนอะใกล้ๆดอกละ พูดอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้บ้าแหละบ้านี่เบอ จำไกลบ้าออกมานกเปิด ไหนๆกันนายกรถรับมาแล้วกูเล่นกันในคุมคือนี้ เลือกนุ่มนะติดแบตนู่นแหละอ๋อ อันคุมแล้วเหรอกูเดินไม่รู้คุมแล้วหรอก คำได้ตกสัตว์ นี่พี่น้องก็ทราบมากเลยโดยความรักเป็นจริงนู้ปลาไรก็ปลาเรือนมาจะทำไง ปลาเรือนโอ้ ทำร้อยแกใกล้บุญ ปลาเรือนโอ้ ใกล้จริงแล้วใจ ใกล้บุญโอ้ใกล้ทุกวันนั้นดูใจ ไปเที่ยวใกล้คนตกใกล้แต่คนก็เจอกันจริงอ่ะเลือดไปเลย ตั้งตีจ้านอย่ายังแต่บุญยังเจอ กูไม่สวัสดิ์กูจะเจอยุดกู ทำได้เลยนะ นี่ อยากเล่นนักเลงเบอร์หุ่นมันลำบากมาลำบากกลางบ้านเราเจอเบอร์หุ่นในจ้างบ้านอื่นซอยลังเขาธนาคารน้อยแล้ว นาปลาเรือนนะ อย่าไปนาก็แค่หลัก นี่โอ้นี่มือเบสก็ใจเรื่อยแล้วดีดีกัน อ๋อมือกีตาร์ด้วย กีตาร์กูแหละใช่ไง นี่โยกันเลยนกนกมานี่ใบใจแล้ว นายนั่งมาตึงว่ากำอก พี่น้องต้อนรับกับสู้อย่างดีไปเยี่ยวกูมาตึง จะเยี่ยวไปเยี่ยวนั่งโรงโลก้อยคนแก่อันไปเมานอนอยู่ ที่ไหนหนูหน่อย ตั้งก่อไฟ เมานอนอยู่นอนตองอยู่รักตำใหญ่ เรารักตำใหญ่ รักสีออกไป รักสีออกไปจากตำใหญ่ ว่าเราไหนจะโยตำใหญ่ผู้ใด ก็อยู่คนเมาฮะนอนกับนักวิจัยพอออกแล้ว นั่ง อันโอ้กูไปตึ้งไม่ใจโลไอ้ร้อยกูไปเหี่ยวบอกกูอยากให้ตกคอกันอ่ะคนจักอะไรล่ะ นั่งบอกอะไรล่ะคือนี้ นั่นๆ เล่นๆ ดีคนเราพูดอะไรตั้งในรู้ผมเป็น น้าแม็กไปพอดี ชาแม็กไม่ขาย เดี๋ยว อย่าไปรู้ก็ได้ ไปรู้ก็ได้ แกเล่นหาง ไปรู้ก็ได้ ลุงนัดว่า ไอ้เดี๋ยวมึงอย่าใส่หูก็แล้ว ไอ้ดูกันดอนล่ะ ไม่ลงได้ ไอ้นี่ก็ไม่ไร นี่โอ้ บอกกูเยี่ยวใส่หูก็ คนนั้นตกคอกันมาพรือไม่ได้รังผมไม่หวาง เยี่ยวใส่หูผมแล้วก็ไม่พรือ มาตึงช่วยมือกู กูว่าแกต่อย ไอ้ตามลูกบ่าววันตาบอดจริงไหมลูก มาจริงกันนะครับ เอ็นเยี่ยวแม่นอากาศ ลงในรูเต็มๆ เลย ก็ไอ้คนเมาอะ ไปเยี่ยวใส่หูเขา กูแล่น แล่นไปน้อย ไปเยี่ยวหลังกอไผ่ ไปเยี่ยวตรงโน้นแล้ว เด็กเกษตรลงมาน้อย เด็กโรงเรียนเกษตรใช่ไหม กูมาแต่เยี่ยวอยู่มาตะเกียนใกล้กูแล้วร้องเพลง ร้องเปลือ แต่เดียวแค่ดู ไอ้ลูกกระจูมันโดนหัวใจ จะเล่นแม้ว่ามันจะเล่นแค่ไหน ไม่เคยเห็นใครที่ใครมันเกี่ยวแบบนี้ เพลงของใคร อีปลีที่ตำใหญ่นะ อีปลี ดังอีไตวะ นี่ กูโบยไตแต่แรกลูกมาเรียนอยู่เกษตรเนี่ย น้าบ่าวมาจากกรุงเทพฯ ถามว่าลูกสาวมึงเรียนอยู่ไหน กูว่าโรงเรียนเกสร โรงเรียนไหนก็เกสร กูอ่านเป็นเกสรใช่ไหม เกษตรอ่านเป็นเกสรเนอะ โอ้ย ไตเนี่ยมันไกลๆ กันเหมือนเกษตรกับเกสรนั้น ฮะ นี่ นายเอ็นดูจริง ที่ตำปลืออยู่ไอ้ใบนุกกันปืน ไอ้นี่อย่าไปเคลียร์ได้ อันนี้แค่บุญกัน อันแกร้อยอยู่แล้ว นุกและลูกลุงนัดได้เป็นนายร้อยนุ แกก็บนตั้งไว้ว่า เดี๋ยวลูกกูเป็นนายร้อย ย้ายไปอยู่ปัตตานีแล้ว กูรับไปเล่นนักคืน เราตุ๊กแกนะประวัติ ครูหมอช่วยให้ไปอยู่ยะลา โอ้ ซอยอยู่แกบนไว้ย้ายปัตตานี ก็ไปอยู่สักทีนุก อ๋อ อันอยู่ระยอง อยู่ไรโจ้นุ อันนี้ ร้อย กูเอ็นดูยายอันว่าเพื่อนลงมาแต่นาแย้ม ว่ามาแต่ไหน ว่ามาแต่กับประจวบก็ มาตึงไปตบด้านโรงละเอียด ลูกเดียว ลูกเดียว ไหนนายหนังอะลูก มองแล้วก็รู้จักมั้ย ไปน้อยแกมาเลยหนังต้มนวม อันโอ้ แควนยายอันว่า นี่ ว่าผมนี่นายหนัง อ๋อ ก็รับมึง ว่าครับ พอได้แจ้งแกว่า ยิ้มไม่ได้ไหนนั่งใหญ่ใต้รูป ที่ใต้รูป ที่ใต้รูปกูตั้งแต่นี้แกว่า ยิ้มระกิดแกจับตัวจับออกที่ใต้รูปกูยิ้มกันนานใต้ไล่รูปใต้กับไร่เครื่องตีรอยนี่ก็แค่แกจำตรงนี้รูป ยังไงไกวใจใต้กับคอย คนแก่นี่ หัวใหญ่แต่จับต้นไม้กรองใต้ไม่ได้ออกกรองไม่ออกมาเลยลูกโบนุ่มไววันนี้ใหญ่เรียกเจอก็ไว้กรองมาเหลี่ยมมันแล้ววะกรองน้อยกรองดัด ซื้อมาแต่น้อยอาต้อยนึงวะ ซื้อมาแต่อาต้อยเยอะ นกอีไตคนแต่นี่แล้วจริงทีนี้พ่อแม่กันปลอมจะรับใจกว่าใจไม่ว่าไปไหนครับ ภาษาราชาศัพท์ต้องรับใช้ฉันได้การที่จะรับใช้คว้าชายต้องพูดภาษาราชาศัพท์เป็น หนูน้อยได้เรียนหนังสือไหมล่ะหนูน้อยเรียนแบบเรียนป.3ผมครูอีกอปอน เรียนป.3ครับโรงเรียนไหนอะตำยายวิทยาครับ เรียนอยากจะไม่พอสมนึก แต่แกไม่กล้าเรียน เรียนกับผอ.สมนึกครับ แล้วผอ.สมนึกแกอยู่ไหมอยู่แต่ผมไม่รู้ก้าวแกทำไมเคยรบกันครับ ทำไมผมรักเกาเอครู จึงครูสมนึกยืนซ้อนแกเร็วแล้วเนี่ยแกว่านักเรียนทั้งห้องใครโง่ที่สุดยืนขึ้น คนอื่นหนังเป็นผมยืนขึ้นแต่ช่วยครูสมนึกว่านายหนูนุ้ยยืนขึ้นทำไมผมว่าผมยืนโบ้เป็นเพื่อนครูครับ เป็นครูยืนโบ้อยู่นานจังแล้วจะหยิกตีหลันกี้จากกางเกงผม สมควรแล้วแหละ กับครูที่เขาไม่ให้ทำแบบนั้นพันเพื่อครับ ครูก็เท่ากับผู้ให้ความรู้ ครูเป็นปูชนียบุคคล เข้าใจไหมครับครูเป็นแม่พิมพ์ ครูเป็นแม่พิมพ์ใช่ ทหารเป็น จักร ฉันพิมพ์ยางดิ ทุกคนเนี่ยครับ ทีนี้นายหนูนุ้ยอย่าไปทะเลาะกับครูแล้วลูกได้เรียนไหมตอนนี้ลูกเรียนกับโรงเรียนไกลๆนุ่นอะไรเนี่ยจำปา ลูกไกลๆนุ่น จำปา เรียนกับครูที่นั่งร้อยไต้ลูกกู เรียนกับใครนะครูที่นั่ง เวลาน้ำท่วมว่าได้ซ่อนได้ที่นั่งนุ เลิกกับ ไอ้เด็กโรงเรียนไอ้จำปานี่มันจะลาดก็ไม่เลือดคนไอ้เด็กแถวนี้แล้ว ไอ้เด็กกันตะปวดจ้องไหนมาตัวตาเต็ดพอไหนนั่งลงรถเลนมาทันที จะแจ้งเหยียกแม่มันแม่มาแล้วแต่น้อยตัวตาบอดนั้นมาแล้วอ่ะ ลูกใครอ่ะไม่รอพอแจ้งก็ยังแล้วนี่ จัดไรแต่เกียรติ เปลี่ยนใจแม่ว่าอย่าไปว่าปีก็ตลกไม่ได้ปีก็อีโกรธ อย่าว่าไม่ได้ว่าปีก็บาปหรอก ถึงแม่มาตึงตั้มกวนบอดจริงไหมลูก ผมแรงว่าลูกไปเลย เลอะอัน เด็กอันปวดท้อง อัน ผมตามว่าอยู่ปอไหนลูกปอสองครับว่าโรงเรียนไหนจำปาครับ ว่าเรียนวิชาเกษตรหรือยังลูกเรียนแล้วครับเบื้องต้นครับ ว่าสัตว์น้ำเนี่ยมีอะไรมั่งลูกผีปลายครับ น่าได้ยุบสักที่แล้วโรงเรียนจำปากัน มันจ้อนพี่ปลายสัตว์น้ำแล้ว ดูมาแล้วดูโบโกชาด ใครอ่ะปักแขก ชื่ออะไรนะ พี่แขก ชื่อแขกกับเจ้าก้อง เรือประมง ประมงเพื่อแกเปิดโรงแรม ต้องปักดีไม่ทำประมงกัน ได้ปลาร้อยตู่แขก ของแก พุงแตกไว้แล้วปลามาใกล้กูอ้าว พี่แขกอยู่ที่แยกน้องว่าโรงแรมตองพักดี ตองพักดี วีเปลี่ยนเป็นน้ำท่วมทุกทีอยู่แล้ว โรงแรมนั้นนองทุกทีโอ้ เปลี่ยนเป็นนองทุกที ห้องเต่าน้อยหน่อยแต่ว่าห้องพัดลมนี่300แต่ห้องแอร์180ซอยไหนตัวว่าแอร์ตาย ทำให้เสียหายก็แบบ เจ้ากล้องไปจุ่มนุ่มใจโรบประนี้หลักนอนทุกคืน อัน มือกล้องแบบใจอเมริกัน บอยไปกับเบียร์มันเหรอไปแต่ชวนมัน หลงเก้าไปใช้กูก็ไม่รู้ก็ แต่เหลืองไอ้ไร มันมีด้วย บาจุน ภาษาราชาศัพท์เรียนและจำคนเราจำและนำไปปฏิบัติหนูน้อยครับ ไอ้คำว่าเบื้องบาทนี่มันไม่ใช่เบื้องขวด คำว่าเบื้องบาทนี่มันหมายถึงตีน ตีนนี่เขาเรียกว่าพระเบื้องบาท อ๋อตีนนี่พระเบื้องบาทใช่ แต่ว่าเขานี่พระกรอกแกรกก็ ไม่มีอ๋อ หนูน้อยครับคนเราเกิดมานี่เขาว่ามีสมองพร้อมด้วย อะไรพร้อมด้วย ไอ้ไร สมองพร้อมด้วย สองมือนะสองมือกับ มือคนเรามีสองข้างถูกไหมโต๊ะกับ คนเรามีนิ้วมือกี่นิ้วแต่ละข้าง นิ้วมือคนมี5 นิ้วตามปกติ ถ้าสองข้างมารวมกันได้กี่นิ้ว จะรวมได้แล้ว แล้วก็แยกไปเป็นแผนกข้างแล้ว มาปนอยู่แยกเดียวกันเวลาล้างกี้แล้วไม่ลำไปบูมเผือนเหรอ แล้วไงตายหูก้าเนี่ย โบยตายก็ให้มาบวก ให้นับบวกแล้วมารวมไม่ใช่ตัดแล้วมาปนไม่ใช่ตัดแล้วซับแล้วใส่ถ้วยก็แล้วนับ ตกลงกี่นิ้วกี่นิ้วไม่ใช่นิ้วมือคนต้องปลา ก็เผือนไม่รู้ก็ควรออก ใครออกนิ้วกูเนาะเนี่ยเลย เอาละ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 